สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอิ๋วที่โครงการสิรัญญา วอมมี่ถนนใหญ่นะคะ และอิ๋วจะพาไปดูบ้านสองหลังด้วยกันก็คือยูนิตที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง กับยูนิตที่สามนะคะ ก่อนหน้านี้เลยแล้วก็นี่เลยค่ะ สำนักงานขายของเรานะคะ ลูกค้าเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานเลยค่ะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างของเรานะคะ ซึ่งจะมีเฟอร์นิเจอร์งาน built-in ให้ครบเลยค่ะ ราคาก็เปิดแล้วนะคะ อยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแปลงที่สามนะคะ ที่อิ๋วจะพาเข้าไปชมเลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวน pavilion ของเราค่ะ ลูกค้าเข้ามานั่ง นั่งเล่น เดินออกกำลังกายได้ค่ะ ส่วนตรงนี้เลย เราอยู่แปลงที่สามกันแล้วค่ะ เดินเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็เราก็จะมี terrace ที่แบบยก step ขึ้นมานะคะ สามารถตอนเช้าตอนเช้าหรือตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย นั่งทานกาแฟทานข้าวได้ค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ระบบประตูของเราก็จะเป็นระบบประตู digital door lock ซึ่งใช้ด้วยกัน สี่ ระบบนะคะ สแกนนิ้วมือ password คีย์การ์ด แล้วก็ลูกกุญแจ วันนี้เราใช้ลูกกุญแจค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เปิดเข้ามาแบบนี้ เปิดเข้ามาปุ๊บ ขอแนะนำตรงนี้ก่อนค่ะ เป็นระบบไฟ smart home ของเราเลยค่ะ ซึ่งสามารถโหลดแอปมือถือ ใช้ผ่านเปิดปิดมือถือได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ส่วนแปลงนี้นะคะ พื้นที่อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ส่วนนี้เลยค่ะ เราได้ตกแต่งบ้านพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีผ้าม่านให้ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ห้อง living ของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้อง dining นี่ค่ะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบแล้ว โต๊ะรับประทานอาหาร สี่ ท่านด้วยกันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้โชว์สำหรับลูกค้าใส่อาหาร เอ้ยไม่ใช่ใส่อาหาร สำหรับวางของใช้หรือวางหนังสืออย่างนี้ได้เลยค่ะ จัดระเบียบให้ลูกค้าได้ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตู้โชว์หรือตู้เก็บของ นี่ค่ะ ได้สองตู้นะคะ นี่เลยค่ะ สะดวกมากเลย ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวของเราก็มีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้างบนที่เก็บของ นี่เลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็น sink เป็นเคาน์เตอร์ ที่แบบปรุงปรุงอาหารหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเตรียมอาหาร อันนี้ก็จะเป็นตู้ เป็นลิ้นชักใส่ของเก็บพวกช้อน หรืออุปกรณ์ต่างๆในห้องครัว ส่วนด้านนี้ นี่เลยค่ะ จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่เลย ด้านหลังก็จะลูกค้าต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ หรือจะต่อเติมเป็นลานซักล้างได้นะคะ ส่วนโซนนี้ค่ะจะเป็นที่วาง ปั๊มน้ำแล้วก็เครื่องซักผ้าเรา แยกไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนประตูห้องครัวกับห้อง living หรืออะไรเงี้ยเราก็มีประ ประตูกั้นให้ลูกค้าเพื่อป้องกันกลิ่นออกมาด้านนอกนะคะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ของอิ๋วนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็ก ก็มีตู้มีเตียงมีที่นอน ให้เรียบร้อยแล้ว ผ้าม่านก็สวยนะคะ ทรงกระจกทรงสูงโปร่งค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนกลาง แบ่งโซนไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ โซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง กระจกของเราก็จะเน้นทรง ทรงสูงแล้วก็บานใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่เลย ก็จะมีตู้มีเตียง แล้วก็ชั้นวางของให้ลูกค้าค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่ทำเป็นห้องห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องทำงานห้องพระก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เลย ห้องนอนใหญ่ของเราก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สามารถทำเป็น walk-in closet ตรงนี้ได้เลย และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็ใหญ่เช่นกัน การออกแบบก็คือ แยกส่วน อย่างชัดเจนอยู่แล้วค่ะ โซนเปียกแล้วก็โซนทำธุระนะคะ กระจกบานนี้ กั้นระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง ก็เป็นกระจก temper นะคะ ถ้าแตกมาแล้วมันก็จะไม่ ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเราอะค่ะ กระจกก็จะเป็น ทรงสูงใหญ่เช่นเคยค่ะ การออกแบบออกมาห้องน้ำใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะ
บ้านหลังนี้เน้นกระจกใช่ไหมคะ บ้านหลังนี้เน้นกระจกใช่ไหม
บ้านหลังนี้เหรอคะ ค่ะ ก็จะมีกระจก เน้นกระจกทรงสูงแล้วก็บานใหญ่เพื่อที่รับแสงหรือรับ
บรรยากาศ
รับบรรยากาศรับลมอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ แปลงนี้ก็จะมีสวนทางด้านนี้เลยนะคะ นี่ จะเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าม่านก็จะแบ่งเป็นสอง สองชั้นนะคะ คือชั้นบังแสงแล้วก็ชั้นแบบทึบนะคะ นี่เลยค่ะ เน้นสีเทา เพื่อดูแล้วอบอุ่น ใช่ค่ะ ต่อไป ต่อ
กระจก กระจกนั้น
กระจกด้านหน้าของเรานะคะ ดูกระจกด้านหน้าของเราต่อได้เลยค่ะ กระจกด้านหน้าของเราสำหรับแปลงนี้นะคะ
เออ ร้อยแปดสิบองศา
เน้นกระจกบานใหญ่และทรงสูงเหมือนเดิม และเปิดออกมาเลยนะคะ ก็จะพบกับ terrace ด้านด้านนอก แล้วก็พบกับสวนบรรยากาศที่แบบร่มรื่นมากๆเลยอะ ใช่
ส่วน
วิววิวก็จะดูแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยนะคะสำหรับแปลงนี้
สวนสวยได้ทุกหลังไหมคะ
สวนสวนสวยจะได้เพียงสองหลังนะคะ ก็คือหลังที่สามหลังนี้นะคะ แล้วก็หลังที่ยี่สิบสองที่กำลังจะพาไปเลยค่ะ
เราไปดูกันที่สองค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงยี่สิบสองกัน นี่เลยค่ะ ตามมาเรื่อยๆเลย สำหรับ บ้านหลังนี้นะคะ หรือหลังอื่นๆนะคะ ลานจอดรถก็สามารถจอดรถได้สองคันเช่นเคยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงที่ ยี่สิบสอง ที่จะพาไปนะคะ ค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ เรื่อยๆเลยค่ะ ดูสวนก็คือแบบร่มรื่นมากๆเลยนะตอนนี้นะคะ บรรยากาศได้เลยอะค่ะ
แดดด้วยเนาะ
นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโครงการสิรัญญา วอมมี่ถนนใหญ่ หรือว่าโครงการโคมี่ ไลลี่ของเรานะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่สำนักงานขายได้ทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันเลยค่ะ พบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ทุกโครงการเลยค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่กังวลที่จะ กู้เรื่องธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเตรียมเอกสารเข้ามา ปรึกษาได้นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน statement หนังสือรับรองเงินเดือน ย้อนหลังอย่างน้อยสัก สามถึงหก เดือนนะคะ
อาชีพอิสระทำได้
อาชีพอิสระก็สามารถกู้ได้นะคะ ก็ลูกค้าก็จะต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ลูกค้า ทำเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ นี่เลยค่ะ
ต้องเริ่มต้นอายุเท่าไหร่คะ
อายุเริ่มต้นของการกู้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ บรรลุนิติภาวะแล้ว สามารถที่จะทำเรื่องกู้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแปลงที่ ยี่สิบสอง แล้ว ลูกค้าก็สามารถเตรียมเอกสารตามที่อยู่แจ้งไว้ได้ค่ะ เข้ามาปรึกษากันได้เบื้องต้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะไปปรึกษาที่ธนาคารเองโดยตรงก็ได้ค่ะ ส่วนแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่ ยี่สิบสอง ค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร พื้นที่ที่ดินอยู่ที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ เชิญได้ในเลยค่ะ โครงการนี้ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็สองชั้นนะคะ ต้นนี้ค่ะจะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่นะคะ ก็จะมีต้นพุดมาลัย รายล้อมไปด้วย ต้นไทรเกาหลี สองต้นใหญ่นี้ก็คือต้น silver oak นะคะ ส่วนต้นไทรเกาหลีอะค่ะ สูงอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร มันก็จะสร้างความ ไพรเวท ให้ลูกค้านะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต้นไทรเกาหลีลายล้อมทั่วบ้านเลยค่ะ แล้วต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ก็คือต้นกระพี้จันทร์นะคะ นี่เลยค่ะ ทำให้ลูกบ้านลูกค้าร่มรื่นมากขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ ซึ่งจอดรถได้สองคันค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะ
ระบบประตูค่ะ
เช่นเคยค่ะ ระบบประตู digital door lock ของเรานะคะ ใช้ด้วยกัน สี่ ระบบ ก็คือสแกนนิ้วมือ password คีย์การ์ด แล้วก็ลูกกุญแจค่ะ
ดิจิตอลเราล็อกได้ทุกหลังไหมคะ
ระบบประตู digital door lock สำหรับโครงการนี้ได้ทุกหลังค่ะ พร้อมกับไฟ smart home นะคะ นี่เลยค่ะ เข้ามาก็จะพบกับไฟ smart home ของเราเลยค่ะ เมื่อกี้ใช้ touch screen เอา ยังไม่ได้โหลดแอปใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ของเรานะคะ พร้อมกับสวนสวยหน้าบ้าน เปิดออกมาก็จะพบกับต้นไม้แล้วก็สวนของเราแบบนี้เลย เขียวมากๆเลยค่ะ ผ้าม่านก็เช่นเคยค่ะ เราทำเป็นสองชั้น เพื่อกันแสงแล้วก็แบบทึบนะคะ นี่เลย ส่วนห้องครัวก็เหมือนกันค่ะ เราก็มีการงาน built-in เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ เก็บของตามนี้เลยค่ะ ลิ้นชัก แล้วก็จะมีปลั๊กสำหรับเสียบไมโครเวฟหรือว่า
เสาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้า กาน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีประตูช่องแสง หน้าต่างช่องแสงค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เพื่อระบายอากาศออกไปนะคะ อันนี้ก็คือประตูออกด้านหลังค่ะ บรรยากาศก็ต่างจากแปลงที่สามเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะออกแนวธรรมชาตินิดนึงค่ะ
ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นพื้นที่กว้างเหมือนกันค่ะ นี่เลย จะต่อเติมเป็น เป็นห้องหรือว่าเป็นอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ที่ตากผ้า ลานซักล้าง ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวไทยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เครื่องซักผ้า ปั๊มน้ำ กระจกกั้น กั้นแส เอ้ย กั้นกลิ่นก็มีแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ เคาน์เตอร์วางของ ชั้นวางของ <laughs> ค่ะ ก็วางแบบนี้ เป็นหนังสือ แล้วก็ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวด้วยค่ะ
โต๊ะทานข้าวได้
สำหรับสี่ที่ สี่ท่านนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนแบบแปลงที่สามเลยค่ะ ชั้นวางของเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และเข้ามาอีกก็คือจะเป็นห้องนอนเล็ก สองห้อง หรือว่าลูกค้าไม่ทำเป็นห้องนอนเล็กก็ทำเป็นห้องพระห้องครัวแบบนี้ค่ะ ห้องทำงาน อันนี้ก็ห้องน้ำส่วนกลางค่ะ จะคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกัน แบ่งแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็แปลงนี้ก็จะอยู่ที่มีเตียงด้วย แปลงนี้พิเศษกว่าเมื่อกี้ก็คือ นี่ค่ะ ก็จะมีต้นกระพี้จันทร์ให้ความร่มรื่น ลมพัดระบายเข้าออกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โซนของห้องน้ำค่ะ โซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ แบ่งแยกแบบชัดเจนเลย วัสดุการใช้งานก็เป็นกระจกเทมเปอร์ เกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะไม่บาดมือเรานะคะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจทำไงคะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามา ไม่เข้ามาก็โทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ที่ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง เก้าหกสี่หก นะคะ ที่สำนักงานขายได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาชมบ้านจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยค่ะ
จริงๆอยากให้เข้ามาชม
จริงๆแล้วพนักงานขายทุกท่านก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมบ้านจริงนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศรอบข้าง บรรยากาศบ้านเพื่อนบ้านอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้นค่ะ
ราคา
ก็ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาชมบ้านได้ที่โครงการสิรัญญา วอมมี่ถนนใหญ่ได้ทุกวันเลยค่ะ
ราคา
ราคาแปลงนี้อยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่า ติดปัญหาเรื่องการกู้แบงค์ไม่สะดวกที่จะไปกู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะฝาก เอกสารทางโครงการให้โครงการเช็คเครดิตให้ก็ได้ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่แบงค์ เจ้าหน้าที่แบงค์ไปรับกับลูกค้าโดยตรงก็ได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้า แจ้งความประสงค์กับ ทางเจ้าหน้าที่ไว้อะค่ะ
คุ้มมากๆ ใช่ เฟอร์นิเจอร์
สำหรับยูนิตนี้นะคะ จะเป็นยูนิตที่ ยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่น บาทนะคะ เฟอร์นิเจอร์ลูกค้าจะได้แบบนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เพื่อแบบบรรยากาศสวนด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคานี้นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงเข้ามาติดต่อ เข้าชมบ้านแบบบ้าน หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการสิรัญญา วอมมี่ถนนใหญ่นะคะ ส่วนวันนี้อิ๋วก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และเข้ามาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ